บทที่ 6857 เมื่อได้ยินว่านายท่านคุณหนูและนักร้องชื่อดังตะวันนากำลังมาทุกคนที่อยู่รอบตัวต่างก็ตื่นเต้นกันมาก แม้ว่าเพื่อนที่ดีของเฟยเค้กซินจะปรากฏตัวในที่เกิดเหตุซึ่งทำให้ทุกคนประหลาดใจ แต่เพื่อนที่ดีก็เป็นเพียงเพื่อนเท่านั้น เฟยเค้กซินไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยตนเองและคนที่กำลังไปที่นั่นตอนนี้ก็มีชื่อเสียงที่ดีมากในญี่ปุ่น เขาคือผู้นำตระกูลมิตซุยชื่อมิตซุยโยชิทากะ มิตซุยโยชิทากะเป็นคนที่ไม่สนใจใครมาก การเป็นคนแบบนี้ก็ถือเป็นลักษณะนิสัยของผู้สืบทอดตระกูลมิตซุยที่สืบทอดกันต่อมา แต่ที่มีงานเลี้ยงนี้สาเหตุหลักมาจากเขาให้ความสำคัญกับลูกสาวมากเกินไป ลูกสาวของเขาเป็นแฟนตัวยงของตะวันนา ดังนั้นในฐานะพ่อเขาจึงต้องคิดบวกมากขึ้น ในไม่ช้าบอดี้การ์ดชุดดำหลายคนก็เคลียร์ทางไป และคู่รักวัยกลางคนอายุประมาณ 50 ก็เดินเข้ามาพร้อมกับหญิงสาววัย 20 ต้นๆที่มีรูปร่างแบบ2มิติ ตามมาด้วยทั้ง3คนเป็นคู่รักผิวขาว ผู้หญิงคนนั้นคือตะวันนาสวีทและชายที่แข็งแกร่งมีหนวดจับมือกับเธอคือแฟนหนุ่มของเธอ นักเบสบอลมืออาชีพเทรเวอร์เคนเนดี ทันทีที่ทั้ง5คนเข้ามาในงานแขกในงานก็ปรบมือและแม้กระทั่งส่งเสียงกรี๊ดหลายคนถึงกับตะโกนอย่างตื่นเต้นที่สุด ไม่ต้องพูดถึงมิตซุยโยชิทากะเขาอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกับผู้นำของตระกูลซัมซุงที่เกาหลี ใครๆที่เจอเขาต้องให้ความเคารพนับถือกันมาก ไม่เว้นแม้เซียวซูหลันและตงรังหลิน อย่างไรก็ตามที่น่าสงสัยคือสมาชิกทั้ง3คนของตระกูลมิตซุยยิ้มแย้มแจ่มใสและเห็นได้ว่าพวกเขามีความสุขอย่างจริงใจ แต่ตะวันนาและเทรเวอร์แฟนหนุ่มของเธอกลับมีสีหน้านิ่งในเวลานี้ดูแล้วเหมือนเสื่อมโทรมเล็กน้อย ในเวลานี้ซิงจือซาซากิพูดกับเย่เฉินและคนอื่นๆจากด้านข้าง คู่นี้คือคุณมิตซุยโยชิทากะและภรรยาของเขามิตซุยมาซารุและเด็กสาวที่อยู่ถัดจากพวกเขาคือลูกสาวคนเดียวของพวกเขา มิตซุยชินเมอิ ตงรังหลินถามอย่างสงสัย ผู้นำของตระกูลใหญ่เช่นนี้มีลูกเพียงคนเดียวหรือ เป็นเรื่องปกติ ซิงจือกล่าวว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคนญี่ปุ่นเริ่มชื่นชอบการมีลูกน้อยลงเรื่อยๆ ปัจจุบันมีโรงเรียนหลายแห่งในญี่ปุ่นที่มีครูมากกว่านักเรียน จำนวนคนที่เป็นโสดมากขึ้นในอนาคตอาจมีนักเรียนน้อยลงกว่านี้ ตงรังหลินพยักหน้าและกล่าวว่า ฉันเข้าใจอัตราการเจริญพันธุ์ที่ต่ำ คนหนุ่มสาวในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ชอบมีลูก แต่ว่าลูกหลานของตระกูลที่ร่ำรวยเช่นนี้น่าจะมีมากมาย แต่เป็นเรื่องยากมากสำหรับครอบครัวที่ร่ำรวยเช่นนี้ที่จะไม่ชอบมีลูก หลังจากพูดอย่างนั้นตงรังหลินก็กล่าวเสริมว่า ให้ฉันบอกความจริงเถอะฉันไม่ได้หมายถึงการเลือกปฏิบัติทางเพศใดๆ ถ้าตระกูลมิตซุยมีธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้ ทำไมพวกเขาไม่มีลูกชายเป็นผู้สืบทอดมรดกล่ะ ไม่เลย ซิงจือส่ายหัวแล้วพูดว่า สำหรับครอบครัวชนชั้นสูงใหญ่ในญี่ปุ่น การมีลูกสาวเหมาะสมกว่าการมีลูกชายมากเดี๋ยวนี้ใครๆก็ชอบมีลูกสาวมากขึ้นเรื่อยๆ ไอ้หยา ตงรังหลินยิ่งประหลาดใจและอดไม่ได้ที่จะถามว่า ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ซิงจือกระซิบ ในญี่ปุ่นไม่สำคัญว่าคุณจะไม่มีลูกชายตราบใดที่คุณมีลูกสาวคุณสามารถหาลูกเขยแต่งงานกับลูกสาวของคุณได้ และลูกเขยก็จะเปลี่ยนเป็นนามสกุลของภรรยาแบบนี้แสดงว่าคุณมีลูกชายเป็นของตัวเองไม่ใช่เหรอ ทรัพย์สินของตระกูลจะไม่ถูกมอบให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แม้ว่าในอนาคตลูกเขยจะรับผิดชอบตระกูลนี้ แต่ก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของลูกชายหรือลูกสาวของเขาในอนาคต ในตระกูลใหญ่จะมีกฎที่เข้มงวดเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าทรัพย์สินของตระกูลได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจากการโอนสกุล ซิงจือกล่าวเสริมว่า อีกอย่างการมีลูกชายก็เหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่ การให้กำเนิดลูกชายเป็นเรื่องง่าย แต่การให้กำเนิดลูกชายที่มีความสามารถ โดยเฉพาะลูกชายที่สามารถบริหารโชคลาภของตระกูลนับล้านล้านได้ มันมีโอกาสน้อยมากเหมือนกับซื้อลอตเตอรี่ ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าการหาลูกเขยด้วยซ้ำตรรกะในการหาลูกเขยก็คือตราบเท่าที่คุณมีโชคลาภตระกูลนับล้านล้านบวก ลูกสาวของคุณสามารถสุ่มเลือกลูกเขยจากผู้ชายที่โดดเด่นหลายพันคนได้ มีน้อยคนนักที่จะต้านทานสิ่งล่อใจอันทรงพลังเช่นนี้ได้ เหมือนที่คนญี่ปุ่นมักพูดว่าเป็นการยากที่จะให้กำเนิดลูกชายที่สามารถยอมรับได้ เพื่อไปให้ถึงท้องฟ้าไปที่มหาวิทยาลัยโตเกียวดีกว่า ในการจะรับสมัครลูกเขยจากมหาวิทยาลัยโตเกียว คุณเพียงแค่หาแมวมองไปที่มหาวิทยาลัยโตเกียวแล้วจับเด็กที่มีโหงวเฮ้งดีๆไว้ก็เป็นพอ ตงรังหลินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ แบบนี้ก็ได้เหรอ ซิงจือหัวเราะและกล่าวว่า นี่เป็นประเพณีปกติในญี่ปุ่นตระกูลใหญ่ๆจำนวนมากจึงมีลูกสาวเพียงคนเดียว ตระกูลอิโตะที่มีชื่อเสียงก็ยังมีลูกสาวเพียงคนเดียวเช่นกัน นั่นสินะ ตงรังหลินอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าเบาๆ ในเวลานี้5คนที่นำโดยมิตซุยโยชิทากะได้มาถึงศูนย์กลางของงานปาร์ตี้แล้ว เวทีเล็กๆถูกตั้งไว้ตรงหน้าซึ่งสงวนไว้สำหรับให้คนสำคัญพูด ในเวลานี้มิตซุยโยชิทากะได้ก้าวขึ้นไปบนเวทีเล็กๆที่รายล้อมไปด้วยทุกคนแล้ว บทที่ 6858 หลังจากขึ้นเวทีแล้วก็มีคนยื่นไมโครโฟนให้มิตซุยโยชิทากะหลังจากมิตซุยโยชิทากะหยิบไปเขาก็ยิ้มแล้วพูดว่าขอบคุณทุกท่านมากที่มาร่วมงานวันนี้ วันนี้เราโชคดีได้เชิญนักร้องสาวชื่อดังชาวอเมริกัน ตะวันนาสวีทความสามารถของเธอทำให้ผมประหลาดใจและมันยังทำให้ลูกสาวตัวน้อยของผมชอบเธออีกด้วย โปรดปรบมืออย่างอบอุ่นเพื่อต้อนรับเธอสู่โตเกียว ทันทีที่มิตซุยโยชิทากะพูดจบผู้ฟังก็ปรบมือกันรัว ทุกสายตาจับจ้องไปที่ตะวันนาสวีทและแฟนหนุ่มผู้มีหนวดเคราของเธอ ตะวันนาสวีทดูเหมือนจะมีความยากลำบากในการฝืนยิ้มให้กับทุกคน โดยกล่าวว่าขอบคุณขอบคุณทุกคนและขอบคุณโตเกียว แปลก ตงรังหลินอดไม่ได้ที่จะพึมพำ ทำไมวันนี้ฉันถึงคิดว่าตะวันนาดูไม่มีความสุขเลยล่ะ ใช่ เซียวซูหลันก็พยักหน้าและพูดว่า ดูเหมือนว่าเธอกำลังฝืนยิ้มมีอะไรไม่พอใจกับครอบครัวมิตซุยหรือเปล่า เป็นไปได้ยังไง ซิงจือกระซิบ คราวนี้มิตซุยชินเมอิเชิญตะวันนาและแฟนของเธอมาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของเธอเอง ค่าใช้จ่ายสูงมากแม้แต่ลูกหลานระดับบิ๊กๆหลายๆคนก็ไม่มีโอกาสได้อยู่คฤหาสน์ของมิตซุย คราวนี้เพราะมิตซุยชินเมอิชอบตะวันนาการต้อนรับและบริการต่างๆที่มอบให้ตะวันนาจึงมีมาตรฐานที่สูงมาก บริการขนาดนี้หากยังทำให้เธอไม่พอใจอีก ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แม้สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐจะมาโตเกียวก็ตามก็ไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับเธอ ตงรังหลินอดไม่ได้ที่จะนินทา เป็นไปได้ไหมที่เธอทะเลาะกับแฟนของเธอ ดูหน้าเธอคว่ำลงทั้งหมดเธอดูหดหู่มากและไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เลย อาจเป็นได้ว่าแฟนของเธอกำลังมีชู้กับสาวคนอื่นอยู่เธอจับได้ว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังคุยกับเขาอยู่หรือเปล่า เซียวซูหลันกล่าวอย่างรวดเร็ว รังหลินอย่าพูดซีซัวนั่นมันข่าวลือทั้งนั้น ตงรังหลินหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าฉันแค่สงสัยไม่ได้เหรอ พลังงานของเธอเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เธอแสดงคอนเสิร์ต เธอไม่ควรเสื่อมโทรมขนาดนี้ก่อนการแสดง ฉันจึงกังวลเกี่ยวกับคุณภาพการแสดงของเธอในภายหลัง ในเวลานี้เย่เฉินพูดขึ้นทันใด ดูเธอและแฟนของเธอให้ดีๆสิแม้ว่าทั้งคู่จะไม่มีความสุขมากและรู้สึกเหมือนกำลังโศกเศร้า แต่นิ้วของพวกเขาก็ยังประสานกันอยู่เสมอและไม่เคยปล่อยมือแม้แต่ครึ่งวินาทีเลย จากนี้เราจะเห็นได้ว่าพวกเขาต้องการกันจริงๆในเวลานี้ซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าการเดาของรังหลินนั้นผิด พวกเขาไม่ได้ทะเลาะกันเลยตรงกันข้ามพวกเขาควรจะเผชิญความยากลำบากมาด้วยกัน ซึ่งหมายความว่าพวกเขาลงเรือลำเดียวกัน เผชิญความลำบากมาด้วยกัน ตงรังหลินถามอย่างสงสัย พวกเขาควรจะเผชิญความยากลำบากอะไรด้วยกัน พวกเขาไม่ขาดแคลนเงินและพวกเขาก็ไม่ขาดความรักนอกเหนือจากการหาเงินแล้วเพื่อออกเดททุกวันทั้งสองคนยังคงบินรอบโลกด้วยเครื่องบินเจ็ตแบบส่วนตัวอีกด้วย คู่รักแบบนี้จะมีความยากลำบากอะไรได้อีก ไม่อย่างนั้นก็เป็นไปได้ที่พ่อแม่ของพวกเขาไม่เห็นด้วยใช่ไหม เย่เฉินยิ้มและพูดว่า บางทีอาจเป็นข่าวร้ายที่เพิ่งมาจากบ้านเกิดของเขา ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนพวกเขาเพิ่งผ่านความยากลำบากมาด้วยกัน ข่าวร้ายอะไร ตงรังหลินถามด้วยความประหลาดใจ ผู้ชนะเช่นนี้จะมีข่าวร้ายแบบไหนได้อีก เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณไม่ได้ดูข่าวเหรอ บ้านเกิดของพวกเขาตอนนี้กลายเป็นสีแดงไปทั่วประเทศแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดดาราใหญ่เหล่านี้ล้วนเป็นสีอื่น สีน้ำเงินสำหรับพรรคเดโมแครตและสีแดงสำหรับพรรครีพับลิกัน แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง